นานหรือยังตอนที่รู้จักกัน เขาแต่งงานหรือยังคะตอนนั้น
จะแปด ยังค่ะ
ยัง
รู้จักกันจะแปดปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเห็นบอกว่าพี่เป็นวินมอไซค์ที่ขับอยู่แถวแถวคอนโดที่ติ๊กอยู่
ค่ะ
แถวห้วยขวาง
ค่ะ
อ๋อก็แล้วแล้วติ๊กก็เขาเรียกว่าอะไรใช้งานกันอยู่ตลอด
ใช้งานตลอด
เป็นประจำจนสนิทสนมกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่รู้ไหมว่าติ๊กเขาเล่นการพนัน
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะ มารู้เอาตอนหลังช่วงที่เขาให้เติมเงิน ให้เอาเงินไปเข้าบัญชี
เคยถามติ๊กตรงๆไหมคะว่าเอ๊ะเงินที่ให้พี่ไปโอนอะแบบติ๊กเอาไปเล่นการพนันเหรอเคยถามเขาตรงๆไหมคะ
ไม่เคยถามค่ะ ไม่ไม่จะไม่ถามเรื่องส่วนตัวของเขา ล่าสุดคือเดือนธันวาเขาบอกว่าพี่เมย์หนูมีอะไรให้พี่เมย์ช่วยหน่อย มีใครออกเงินกู้ มีตรงไหนให้กู้ได้ไหม ถ้าหนูไม่ได้ ตรงนี้หนูไม่ได้เข้าไปหาลูก
ตอนที่คิดว่าจะช่วยเขาเนี่ยพี่พอรู้หรือยังว่าโอ้โหเขาเขาเป็นคนติดการพนัน
ยังไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าคิดแต่ว่า เอ๊ะทำไมเขาเป็นเมียศรราม ทำไมเขาถึงจะต้องมาหาวินมอเตอร์ไซค์ให้หาเงินให้เขา ก็เลยตัดสินใจโทรหาเจ้าหนี้ซึ่งไม่ไม่ไม่เคยติดต่อเขามานานแล้ว พอถามว่าจะให้เขาไหม ถ้าถ้าให้ก็มาเจอเขาตรงนี้ แล้วมาคุยกันเอาเอง
อืม
ก็นัดมาเจอกันที่หน้าคอนโด
ตกลงว่าจะให้กู้
ค่ะ
ตอนนั้นคือเท่าไหร่คะ
น้องบอกจะเอาเป็นแสน
เขาต้อง
เจ้าหนี้บอกมันเยอะไป แล้วเอาอะไรค้ำประกัน ก็คือสำเนาของน้องนั่นแหละ สำเนาบัตรประชาชน
สรุปว่าแสนหนึ่งเยอะไปเจ้าหนี้ให้เท่าไหร่คะ
ให้ห้าหมื่นค่ะ
ดอกเบี้ยอีกเท่าไหร่
ดอกเบี้ยอีกหมื่นหนึ่ง
ก็คือหมายความว่าร้อยละยี่สิบ
ค่ะ
ตอนที่ติ๊กเขายืมเงินเนี่ยเขาพูดว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะคะ
หนูจะเอาไปโอนให้พี่หนุ่ม เพื่อที่หนูจะได้กลับเข้าบ้านไปหาลูก
จะ จริงๆก่อนหน้านี้เขาก็ให้พี่เมย์ช่วยหาเจ้าหนี้ให้หลายรอบแล้วแต่พี่ไม่เคย
ช่วยหาให้ตลอด ค่ะ
ไม่เคยหาให้เลย
ค่ะ แล้วน้องก็ส่งเขาไปแค่วันเดียว วันที่สามสิบเอ็ดค่ะจากนั้นไม่ส่งเลย
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
แล้วเจ้าหนี้เขาก็ว่ายังไง ไม่เห็นโอนเลย
อืม
ตอนแรกลูกหนี้ทักหาอะไรหาเขาก็ตอบว่าเดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยวไปได้เงินตรงนู้นตรงนี้มา
อืม
เดี๋ยวไปออกรายการ
อืมก็ยังไม่ได้ตังค์ได้ไปแค่วันได้ไปแค่ สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็มาได้อีกหมื่นหนึ่งวันที่เขามาออกรายการ
ได้โอนเข้าไปอีกหมื่นหนึ่ง
เขาไม่ได้โอน วันนั้นแหละค่ะที่เขานัด เขาบอกว่าเขาจะคืนให้หมดเลย
พูดง่ายๆหกหมื่นหัก สองพันห้าร้อย ใช่ไหมก็คือจะเป็นเงินทั้งหมดที่จะต้องคืนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วยังไงคะพอเขานัดแล้วก็หายไปจนสี่ทุ่ม
ใช่
เขาเรียกพี่เมย์ไปไปเอาเงินสด
ไปเอาเงินสดได้แค่หมื่นเดียว
ให้เงินสด มาหมื่นเดียว
ค่ะ
โอเคแล้วให้บอกว่าให้เอาหมื่นหนึ่งไปให้เจ้าหนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วพี่เมย์ได้เอาไปให้ไหม
ก็เอาไปก็ไปโอนให้เลย
สรุปว่าตอนนี้จาก หกหมื่น เจ้าหนี้ได้ไปแค่ หนึ่งหมื่นส องพันห้า
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
อ้าวแล้วอีก
อีกวันหนึ่งน้องให้มาอีกสี่พันวันวันที่โพสต์ลงไปวันที่สิบสองกันยา
อีกวะ ค่ะให้มาอีกสี่พัน
น้องเรียกไปเอาอีกสี่พัน
ให้มาอีกสี่พันเบ็ดเสร็จรวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยอ่าแล้วตอนนี้เจ้าหนี้ว่าไงบ้างคะ
หกพันห้าร้อย เจ้าหนี้เขาบอกปล่อยเป็นหน้าที่ของคุณแล้วกันให้คุณมาจัดการหาให้ผมให้ได้แค่นั้น
คือเจ้าหนี้เขามาตามทวงกับพี่เมย์ใช่ไหมแล้วเขาพูดว่ายังไง
ค่ะ พี่เมย์ครับพี่ติ๊กว่าไงก็อืมเดี๋ยวพี่กำลังตามให้อยู่นะ
อืม
เดี๋ยวพี่ดูให้อยู่พี่ไปเฝ้าที่คอนโดให้อยู่ระหว่างที่ไปเฝ้ารอเขานะเราก็เสียเวลาทำมาหากินแล้วเราไม่ได้วิ่งรถก็ไม่มีรายได้
แล้วทำไมพี่ไม่โทรบอกเขาอะว่าตอนนี้เจ้าหนี้ทวงแล้วนะ
ไม่ ไลน์ไปเขาก็ไม่อ่านโทรไปก็ไม่รับสาย
และเพราะอะไรพี่ถึงโพสต์หาคุณหนุ่มศรราม
ก็คืออยากจะให้น้องหยุดเรื่องการพนันให้ปรับปรุงตัวใหม่แล้วตอนนี้เจ้าหนี้ก็มาบีบพี่พี่ตามทวงคุณติ๊กไม่ได้
และเห็นบอกว่าคุณหนุ่มมาตอบด้วย
เขาไม่เกี่ยวกับคุณติ๊กแล้วเขาหย่าแล้วคือให้ไปทวงถามกับคุณติ๊กเองโดยตรง พี่ไม่ได้โกรธน้องติ๊กนะที่พี่ทำไปเพราะพี่รักน้องถึงน้องจะแชทมาบอกว่าหนูจะไปแจ้งความจับพี่ก่อนที่จะมาเข้ารายการเนี่ย
จุก